ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test เมนบอร์ดพร้อม CPU นะครับผม จะเป็นเมนบอร์ด ASRock นะผม H81M-VG4 นะครับตัวนี้ CPU จะเป็น Core Intel นะครับผม Core i5 440S นะครับ ก็จะมีเสียบแรม test นะครับผม ก็จะเป็น SATA นะเป็น SSD เข้า Windows นะครับ เมาส์คีย์บอร์ดสายแลนนะครับ การ์ดจอนะผม ภาพจะผ่านจากการ์ดจอนะครับ เสียบเป็น HDMI นะครับ เข้าหน้าจอนะครับ แรมตอนนี้เสียบเป็นสล็อตที่ 2 นะครับ เปิดติดปกตินะครับผม ค้นหาด้วย CPU Z นะครับ นี่นะครับ หัวข้อ CPU จะเป็น Intel Core i5 4440S นะครับ หัวข้อเมนบอร์ดนะครับ ASRock H81M-VG4 นะครับ R 2.0 นะครับ เปิดติดปกตินะผม ผ่านครับ